Sirât นะครับเป็นภาพยนตร์ภาษาสเปนนะฮะที่ฉายเฉพาะเซนจูรี่สุขุมวิทและเฮาส์สามย่านนะครับนำเข้ามาโดย Documentary ครับมันเล่าเรื่องราวของลุงคนหนึ่งที่เดินทางไปในประเทศหนึ่งที่เขาไปแบบว่าเป็นแบบไปตามหาลูกสาวและลูกสาวของเขาอ่ะเป็นเหมือนเป็นนักฟังเพลง อี ดี เอ็ม ที่เขาจะเดินทางไปตามประเทศต่างๆแล้วก็ไปฟัง อี ดี เอ็ม แล้วก็เต้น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  plot point ของหนังเลยคือตอนที่มันหาอยู่ที่แรกอะทหารมาบุกเว้ยแล้วบอกว่าเฮ้ยเนี่ยประเทศเกิดการปฏิวัติเกิดการสงคราม blah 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 เดี๋ยวพวกคุณต้องออกจากประเทศนี้เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นคนยุโรปออกจากประเทศนี้เดี๋ยวนี้เลยและอีแก๊งที่ตาลุงเนี่ยตามมาด้วยตาลุงตามหาเนี่ยกูไม่เอาหรอกไอ้เหี้ยกูไม่ฟังหรอกกูต้องฟังไปฟังเพลง อี ดี เอ็ม ให้ได้กูต้องไปฟังไอ้คอนเสิร์ต rave อีกที่นึงที่อยู่ในทะเลทรายอีกที่นึงให้ได้แม่งก็เลยขับรถบุกทะลวงคือหนีจากที่ทหารที่พยายามจะผลักดันมันกลับประเทศยุโรปมันผลักหนีออกไปด้วยอีตาลุงด้วยความที่ต้องการหาลูกสาวมากๆก็เลยขับรถตามอีแก๊งนี้ไปด้วยและทั้งเรื่องก็คือความชิบหายที่เกิดขึ้นในการเข้าไปในทะเลทรายตรงนี้ในประเทศที่กำลังเกิดสงครามกลางเมืองผู้คนแย่งชิงสิ่งของผู้คนแย่งชิงอาหารรถทหารวิ่งไปวิ่งมาต้องขับตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นผมบรรยายหนังเรื่องนี้สั้นๆนะครับ Mad Max ในฝันร้ายถ้าคุณคิดว่า Mad Max Fury Road นี่เป็นฝันร้ายแล้วอีเรื่องนี้ฝันร้ายยิ่งกว่านั้นครับเพราะว่าเขาสามารถถ่ายทอดการเดินทางในทะเลทรายได้น่ากลัวมากๆเขาถ่ายทอดความอ้างว้างของทะเลทรายได้น่ากลัวมากๆแต่ก่อนจะไปถึงความน่ากลัวตรงนั้นน่ะเขาสร้างจุดอ่อนให้กับตัวละครก่อนคือไอ้พี่ผู้ชายคุณพ่อที่ต้องการที่จะไปตามหาลูกสาวอะแม่งเอาลูกชายมาด้วยและเอาหมามาด้วยหนึ่งตัวรถของตัวเองเป็นรถแบบรถแวนบ้านๆขณะที่คณะทัวร์คณะนั้นน่ะแม่งเป็นเหมือนเป็นรถใหญ่รถใหญ่รถเดินทางแล้วไอ้คณะทัวร์คณะเนี้ยแม่งดูแบบแม่งดูแปลกๆอะแม่งดูทรงคือมันไม่ใช่แบบว่าเป็นตัวละครหล่อสวยไว้ใจได้คือทรงทุกคนแบบทรงแปลกๆหมด แล้วทุกคนก็เล่นยาหมดแล้วเหมือนกับว่าทุกๆครั้งที่เดินทางไปสักพักจอดรถปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นมีบรรยากาศการเฝ้ามองแปลกๆหมาหายมั่งนู่นนั่นนี่หายมั่งแล้วเราก็จะเริ่มรู้จักตัวละครมากขึ้นเรื่อยๆพอเราเริ่มรู้จักตัวละครปุ๊บอ่ะพอตัวละครเริ่มไม่น่ากลัวแล้วเราเริ่มรู้จักกันความยากลำบากเลยก็คือการเดินทางมันต้องเดินทางไปจากจากเส้นทางปกติไปไม่ได้แล้วกูต้องไปเส้นทางที่ที่ยากลำบากแล้วความโหดเหี้ยมเลยคือเขาไปถ่ายสถานที่จริง เขาไปอยู่ในทะเลทรายจริงๆภาพที่ออกมาให้เราเห็นนะมันคือแบบสมจริงมากๆคือคือมันได้เห็นถนนอย่างเงี้ยทุกคนถนนเป็นถนนอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วเป็นถนนแคบๆขึ้นเขาอะหนังเรื่องอื่นเขาคงแบบว่าอ่ะมีซีจง ซี จี อะไรช่วยเขาไม่เป็นเขาจริงๆอีเรื่องเนี้ย กล้องอ่ะแม่งอยู่ข้างหน้ารถคือสมมติเป็นคนขับสองคนข้างหน้าใช่ไหมตากล้องยืนอยู่อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายออกไปคุณเห็นว่าเนี่ยขอบผาเงี้ยแล้วรถอยู่เงี้ย คือแม่งแม่งขับในขอบผาทะเลทรายจริงๆที่แบบล่วงไปก็ตายจริงๆอ่ะแล้วแบบมันให้ความรู้สึกของความสมจริงมากคือ Mad Max มันจะแบบว่ากูแค่ขับผ่านทะเลทรายวิ่งไปตรงๆใช่ป่ะอันนี้ขึ้นเขาลงห้วยลงน้ำอะไรต่างๆมาต่างๆมหาศาลต่างๆที่คุณคิดว่าคุณจะเจอในทะเลทรายซีรอสแม่งมอบให้คุณหมดความกลัวความตื่นเต้นความลุ้นระทึกรถตกบ่าทีจะเอารถขึ้นเนี่ยโอ้โหแบบแม่งเครียดมากแม่งจริงจังมากแบบนั่งคือแบบเหงื่อเหงื่อไหลแบบหืมนี่กูอยู่ห้องแอร์จริงๆหรือเปล่าเนี่ยทั้งความร้อนทั้งบรรยากาศและที่สำคัญของเรื่องอะหนังมันใจร้ายนี่คือหนังที่ผมพูดเลยว่าใจร้ายชิบหายความน่ากลัวของการดูหนัง independent การดูหนังอินดี้เลยคือมันไม่ไว้หน้าคุณมันมันไม่ต้องเป็นต้องไปกูต้องทำหนังภาคต่อนี่กูไม่ต้องเป็นต้องกูต้องไปแบบสร้างเป็น Cinematic Universe นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ความชั่วร้ายความเจ็บปวดความทรมานมันเกิดขึ้นกับตัวละครได้และมันเกิดขึ้นกับตัวละครในเรื่องนี้มาถึงจุดหนึ่งในเรื่องผมรู้สึกว่าจะเอาไงต่อวะมึงจะเอาไงต่อวะมึงมึงจะเดินทางไปทางไหนต่อมึงมึงจะพาตัวละครไปทางไหนต่อเพราะว่ามันคือทางตันอะไม่ใช่ทางตันในแง่ของการเดินทางนะแต่มันคือความตันทางอารมณ์ที่เขาทุกอย่างเขาแนะนำมาแล้วเชื่อไหมในเวลาที่ความตันทางอารมณ์นั้นที่เรารู้สึกว่าไม่รู้ตัวละครจะไปทางไหนต่อดนตรี อี ดี เอ็ม กลับมามันคือหนังที่อาจจะให้ความหมายว่าไอ้พวกประเภทคนที่ไปเต้น อี ดี เอ็ม อ่ะคนที่ไปเต้น อี ดี เอ็ม ตามทะเลทรายคนที่ไป อี ดี เอ็ม แบบนี้ทุกปีไปตรงนู้นไปตรงนี้ไปที่ลำบากคุณจะไปเต้น อี ดี เอ็ม ทำไมวะคุณจะไปฟัง อี ดี เอ็ม ทำไมวะมันมีมันมีความหมายอะไรกับชีวิตวะหนังเรื่องนี้มันเหมือนเผยให้เห็นชีวิตคนเหล่านั้นเผยให้เห็นแง่มุมเหล่านั้นว่าเขาเหล่านั้นทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรอะไรอยู่ภายในตัวเขาอะว่าง่ายๆคือหนังเรื่องนี้เปิดด้วย อี ดี เอ็ม แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นแค่ดนตรีประกอบเหมือนแค่เป็นส่วนหนึ่งของการประกอบเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวของการเดินทางแต่พอเลยทางไปเรื่อยมันเล่าถึงชีวิตคน อี ดี เอ็ม มันเล่าถึงมุมมองของคน อี ดี เอ็ม มันทำให้เราเข้าใจว่าชีวิตวิถีชีวิตของการเดินทางไปฟัง อี ดี เอ็ม ไปเรื่อยๆมันทำไปเพื่ออะไรอะไรอยู่ภายในตัวละครสถานการณ์เริ่มบีบคั้นเรื่อยๆก็จริงแต่ว่าพอเราจับจุดตรงนั้นได้แล้วอะหนังมันมีความหมายขึ้นมาเลยครับหนังมันมีน้ำหนักหนังมันไปต่อได้แล้วก็ดูไปได้จนจบแต่แน่นอนครับด้วยความที่เป็นหนังอินดี้หนังอาร์ตมันก็คงไม่ได้จบในแบบที่คุณคาดหวังว่ามันจะจบหรือการเป็นตอนจบที่ที่เติมเต็มชีวิตคุณน่ะมันจบแบบหนังพวกนี้เป็นที่เต็มไปด้วยบาดแผลรอยแผลและก็ความเจ็บปวดของตัวละครนั่นเองเพราะฉะนั้นสำหรับซีรอสผมเชียร์ให้ไปดูนะผมคิดว่าเราไม่ได้ดูหนังที่ถ่ายทำในทะเลทรายการเดินทางในทะเลทรายแล้วมีแก่นมีสิ่งที่อยากจะเล่าในสเกลนี้บ่อยมากมายนะเราอาจจะมี Mad Max ที่เป็นงานที่แบบเป็นงาน craft อย่างดีมี Star Wars ที่มีงาน craft อย่างดีแต่ว่างานที่ให้ความรู้สึก real เราอยู่ตรงนั้นจริงๆไปถ่ายสถานที่จริงและสัมผัสว่าภายในทะเลทรายมันเป็นยังไงจริงๆอ่ะมีแต่ซีรอสที่มอบให้ได้นะ ครับตีลังกาดูหนังนะครับยังคงเป็น partnership อยู่กับทาง Shopee นะครับแอปพลิเคชันซื้อสินค้าออนไลน์นะฮะวันนี้เราจะนำเสนอหมวก beanie นี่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 แบบนี้เลยนะครับเป็นสิ่งที่ผมใส่มาเป็นแฟชั่นมาอย่างเนิ่นนานนะครับเพื่อที่ว่าเราอยากจะได้ผัวของเราเนี่ยมีสีสันต่างๆที่บางทีเราอาจจะเข้าหรือไม่เข้ากับเสื้อผ้าที่เราใส่นะอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสีเดียวกันเลยนะครับแต่ถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศให้มันสีมาตัดกันหน่อยคุณก็ใส่สีม่วงเข้าไปครับปึ้มนะ feeling แตกต่างกันอย่างสมบูรณ์นะฮะแล้วก็อีกที่สำคัญเลยคือมันใส่เป็นแฟชั่นได้ตรงที่ว่ามันไม่ได้มียื่นข้างมาข้างหน้าอย่างเงี้ยมาเป็นเงาบังหน้าเวลาถ่ายรูปเลิบอะไรก็ดูดีดูมีมิติโดยเฉพาะที่มีสีสันต่างๆเนี่ยมีมิติมากผมจะเล่าให้ฟังผมเคยไปทริปทริปหนึ่งที่หัวหินไปโรงแรมเดอะสแตนดาร์ด พอผมใส่ beanie สีม่วงไปกับเสื้อเชิ้ตข้างนอกผมสีม่วงไปเต้นริมทะเล ในงานนั้นเขาถ่ายรูปผมไปลงเว็บไซต์ลง Facebook The Standard เลย แล้วคนเลือกผมเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะเป็นแบบคนที่ฝรั่งเมืองนอกเขาเลือกไปเพราะว่าเราแต่งตัวแล้วมันดูสนุกมันทำให้การแต่งตัวเราดูสนุกมากยิ่งขึ้นให้ดู funny ให้ดูแบบว่าเป็นพื้นที่สำหรับคนสนุกผมว่าหมวก beanie มันตอบโจทย์ตรงนั้นได้ส่วนเรื่องถ้าไปต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วผมก็เคยมีนะแต่เวลาต่างประเทศผมใส่อย่างนี้เลย <laughs> โอ้แม่งหนาวหู ผมก็อยู่เงี้ยทุกคนเพราะมันหนาวหูเว้ยมันจะเดินอยู่เงี้ยเอออยู่อย่างเงี้ยจะ feeling แบบเยอะกว่านี้หน่อยอาจจะต้องใส่หมวกแต่ว่าถ้าเป็นของไทยอ่ะผมจะใส่ประมาณประมาณนี้พอครับจะไม่ได้ใส่ลึกมากนะครับก็ถ้าใครชอบหมวก beanie แบบนี้นะครับก็สามารถ กดสั่งซื้อในลิงก์ใน description ด้านล่างกันได้นะครับคุณได้หมวก beanie ในราคาไม่ถึงสามสิบบาทแต่ผมได้ค่าคอมมิชชั่นจากคุณด้วยนะครับหรือถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้อยากซื้อหมวก beanie อยากสนับสนุนตีลังกาดูหนังซื้ออย่างอื่นใน Shopee ก็สามารถกดลิงก์หมวก beanie ไปไปหน้าหมวก beanie นะครับแล้วก็ไปซื้อสินค้าที่คุณอยากซื้อหรือถ้าใครอยากจะช่วยเหลือตีลังกาดูหนังแบบเขาเรียกว่า Ultimate Level นะครับก็ทำได้โดยการที่ ส่งลิงก์ที่คุณจะซื้อของมาให้เดี๋ยวเรา gen ลิงก์ไปปุ๊บถ้าคุณซื้อผ่านลิงก์นั้นเป็นของสิ่งนั้นปุ๊บผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากร้านค้าด้วยนอกจากได้ค่าคอมมิชชั่นจาก Shopee นะครับก็จะได้ยิ่งได้เงินค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มีหลายๆท่านที่ทักเข้ามาอยากให้ gen ลิงก์ให้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนเป็นอย่างสูงที่สนับสนุนตีลังกาดูหนังนะครับหรือถ้า